สวัสดีครับพบกับบู้ channel อีกเช่นเคยนะครับผม ขอวันนี้นะครับ ลูกไก่นะครับผมลูกเจี๊ยบตัวน้อยก็ออกมาแล้วนะครับ นี่ นะครับ ชุดแรกนะครับมีเจ็ดฟองนะครับผม แต่ออกมาแค่สามนะครับตอนนี้ อีกสองตัวอยู่ ใต้ท้องแม่นะครับ สีเอาลูกออกมาหน่อย สี ชิบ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  ชิบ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  สีเอาลูกออกมาหน่อย ชิบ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  นี่ครับพาคนเข้ามาแล้วครับ ชิบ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  ชิบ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  นี่ครับออกมานี่ สีขาวหมดเลยนะครับ ขาวออกออกเหลืองๆนะครับผมเหมือน เหมือนตัวพ่อตัวแม่เลยครับตอนแรกๆเลยนะครับ สีเดียวกันหมดเลย นี่ฮะ นี่หมดเจ็ดฟองนะครับ อีกสี่ฟองไม่ฟักนะครับผมอาจจะเป็นมีปัญหาเชื้ออาจจะไม่แข็งแรงเลย หรือแม่ลงมาก่อนนะครับตอนว่าตอนแรกมันอยู่ข้างบนนะครับตอนนี้ผมก็เลยเอาลงมาข้างล่างเผื่อแม่เขาจะฟักนะครับผม เพราะว่าเพิ่งออกมาวันนี้นะครับนี่ ชิบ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  สี เอาลูกมานี่หน่อยเร็ว ชิบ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  นี่ครับก็ได้เพิ่มมาอีกสามตัวแล้วนะครับ ส่วนสี่ฟองนี่นี่ถ้าพรุ่งนี้แม่เขาไม่ฟักต่อก็เดี๋ยวผมจะลองเอามา กระเทาะดูนะครับผมอาจจะมา แกะดูว่ามันเป็นอะไรยังไงกันแน่นะครับผม เนี่ยสี่ฟองนี้ครับ นี่ผมเอาไว้ข้างล่างนะครับเผื่อแม่เขาจะมานอนกกต่อนะครับ จิ๊บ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  ตอนนี้ก็ให้อยู่ในเล้าตลอดนะครับ ไม่ให้เอาออกแล้วครับ ถ้าออกไปนี่คงจะไม่เหลือนะครับผม ทั้งพังพรทั้งแมว ทั้งหมานะครับ นี่ครับก็ มาแล้วครับ ลูกเจี๊ยบชุดแรก ดูใกล้หน่อย จิ๊บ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  จิ๊บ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 หนูไม่น่ารักไหมครับ เราลุ้นว่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับผม อ้าวอย่าเพิ่งลบ มาให้ดูหน่อย จิ๊บจิ๊บ เนี่ยจับได้นะครับ สี นี่ จิ๊บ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  นี่ ต้องมาเล่นแต่ตัวเล็กๆนะครับ ไม่งั้นมันจะ กลัวคนนะครับ จิ๊บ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 อืม ไปเข้าไป อืม เอาละครับ ก็จะไม่กวนแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะตกใจไปมากกว่านี้นะครับผมเอาละครับ คลิปนี้คงมีแค่นี้นะครับสำหรับความน่ารักของลูกเจี๊ยบสามตัวนะครับผม ที่เกิดมาเป็นสมาชิกใหม่นะครับผมของบู้แฟมิลี่นะครับ ถ้าใครชอบหรือถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ